สวัสดีครับผม สุกนี้นะครับ ในเวลา ทำแผงนะครับขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับผมช่างมาแล้วนะครับผมเนาะนี่กำลังขุดนะครับขุดเสาอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับผม นะครับผมเชียร์ตรงนี้เลยนะครับผมนี่แหละครับนี่ละช่างเพิ่นกำลัง วัดนะครับเก็บภาพไปเรื่อยๆนี่นะครับขึ้นกระเซียวขึ้นสูงประมาณสูงเท่าหลังคาเนี่ยแหละครับผมสูงเท่าหลังคาเลยเนาะ นี่ครับ เขาจะทำเป็นรูปแบบออกไปในนี่นะครับผมเพราะว่า สถานที่มันไม่ค่อยอำนวยปานใดเนาะสถานที่มันแคบนะครับเนาะ ก็เลยเอาแบบ นี่แหละครับผมสองฝั่งเนาะขุด เห็ดคานสองฝั่งนะครับผมแล้วก็ ขยายออกคือก้างปลานะครับผมนี่นะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้กำลังขั้นตอนกำลังขุดหลุมนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูโครงสร้างนะครับนี่ครับโครงสร้างขึ้นแล้วนะครับผม ใส่เสานะครับเสาก็คือเหล็กสามคูณสามกันวันไหน นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ต้นนะครับสี่ต้นนะ เหล็กยาวเลยนะครับเหล็กตัว C นะผมใช้ เหล็กตัว C C สามนะครับ นี่นะ ไปนู่นเลยนะครับผมเนาะเป็นโครงสร้างนะครับเพื่อจะรองรับ เอ่อทำเป็นแผงออกไปนะครับเนาะตอนนี้คือมันยังบ่เป็นรูปเป็นร่างเนาะ เดี๋ยวรอให้มันเป็นรูปเป็นร่างจังหน่อยนะครับตอนนี้คือกำลัง เทโอบตีนเสานะครับโดยใช้ปูนนะนี่ครับ เทโอบตีนเสา อ่ะ นะครับช่างมันก็ ค่อยเทไปทีละต้นเนาะ อ่า อ่า ไป นะครับในเสาและตีนเสาก็มีเหล็กนะครับเหล็ก นะสังเกตนะครับเหล็กเก้ามิลนะ นะครับเทเป็นตีนเป็ดออกไปนะครับ เหล็กเส้นเก้ามิล นะครับ เห็นบ่เหล็กเส้นซี่ไปซี่มาอย่างนะครับที่จริงที่จริงนะครับเราน่าจะใช้ เอ่อ อย่างเฮ้ยท่อ พี วี ซี โอบก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ช่างเนาะ แล้วแต่ไผสีเฮ็ดแล้วแต่สะดวกเลยครับผมเนาะแล้วแต่จะทำเลยนะครับผมเนาะ ตีนเสาก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ นี่เห็นว่ามีเหล็กเหล็กเส้นนี่ครับเหล็กเส้นก็ใช้ หกมิลนะเหล็กเส้นนะครับ เหล็กเส้นกลมนะนี่ครับ นะครับไขว้ไปไขว้มานะครับผมเพื่อ ทำเวลาเราเทปูนลงไปมันจะยึดติดกันแน่นนะครับผมเนาะ มันจะได้ไม่ต้องล้มง่ายเนาะ ว่าเสามันต้องแข็งแรงนะที่จริงทำเป็นฐานอะไรดีๆก็ได้นะ แต่ว่าผมก็จะใช้ประมาณนี้นะน่าจะอยู่อยู่นะครับผมมันหลายเสา